สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนอยู่กับคณะและส้มกบค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันคะ
วันนี้นะคะพวกเราจะพาไปดูกิจกรรมที่พี่ๆทหารทำร่วมกับนักเรียนในรั้วชมพูขาวค่ะ
เอะนักเรียนรั้วชมพูขาว เป็นสีประจำของโรงเรียนอะไรเหรอคะ
ค่ะ แน่นอนว่าต้องเป็นโรงเรียนบ้านโคกวิทยาคมค่ะ
อ๋อ ถึงว่าแหละ มีพี่ๆทหารเข้ามาอยู่ในโรงเรียนของเรา ชักอยากรู้แล้วสิ ว่าพวกเราจะทำกิจกรรมอะไรกัน
ถ้างั้นพวกเราตามไปดูกันเลย ดีไหมคะ
ดีค่ะ งั้นพวกเราไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในพื้นที่จัดกิจกรรมกันแล้วค่ะ
ค่ะ ในกิจกรรมของเรานะคะ ได้มีการปลูกต้นไม้ แล้วก็มีการเก็บขยะภายในโรงเรียนอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนขอไปปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นัชยาพรดิคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 โรงเรียนบ้านโคกวิทยาคมค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับบริเวณกิจกรรมปลูกต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
อ๋อครับ วันนี้พวกเรานะครับได้เป็นส่วนหนึ่งในการปลูกต้นไม้กับพี่ๆทหารนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
พวกเราดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูต้นไม้ของพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะ แล้วอีกคนหนึ่งนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้
ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมปลูกป่าในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ของข้า
ค่ะ วันนี้นะคะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ผม มีความรู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาช่วยในการทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนครับ
ค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้
สนุกมากครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางพี่ทหาร และได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกับพี่ๆน้องๆ ซึ่งจะทำให้เราได้รู้จักการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และจะช่วยกันดูแลป่าไม้ของเราครับ
ค่ะ ขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้ทำการปลูกต้นไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมอะไรคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่พวกเราจะเก็บขยะภายในโรงเรียนกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันคะ
เรามาเก็บขยะและปลูกต้นไม้กันค่ะ
ค่ะ เรามีความรู้สึกกับอย่างไรกับกิจกรรมนี้บ้างคะ
รู้สึกสนุกสนานแล้วก็ได้บำเพ็ญประโยชน์ด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับกิจกรรมที่ทำร่วมกัน
ค่ะ จากการที่ได้สัมภาษณ์เพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับกิจกรรมในวันนี้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วกิจกรรมดีๆ แบบนี้นี่จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าคะ ค่ะ กิจกรรมที่ทั้งดีและสนุกและได้ความรู้ไปพร้อมกันแบบนี้ ต้องมีอีกอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้างั้นฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปดีๆ ต่อไปแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์
ไลค์กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย